ใครที่ติดอยู่แพลตินัมผมชนะต่อเนื่อง 36 เกมขึ้น Diamond มาดูกันว่าผมใช้ฮีโร่แบบไหน ตอนนี้เราอยู่กับคอนเทนต์สมัคร ID ใหม่โซโล่ 100%ไป Supreme EP ที่ 2 ไม่ว่าเพื่อนๆจะติดอยู่ rank Platinum rank Diamond rank Commander rank Con หรือว่า rank Overlord ทุก EP เนี่ยผมจะสอนเทคนิคการขึ้น rank นั้นๆให้นะครับ จนถึง rank Supreme เลย ว่าใช้ฮีโร่แบบไหนและแต่ละฮีโร่เดินเกมยังไง ท้ายคลิปเนี่ยผมจะมีบอกวิธีการตอบคำถามรับ rune ด้วย ได้ rune มาถึง 30 ก้อนแบบฟรีๆเลย เราจะได้ไม่ต้องเปลืองเงินอัพนะครับ และฮีโร่ตัวไหนบ้างที่ใช้โกซื้อแบบราคาถูกๆ แต่ว่าติด meta แถมยังเล่นง่ายอีกด้วย ในเกมเนี่ยผมจะสอนวิธีการเข้า fight การใช้ skill การจ่าย skill และเทคนิคสำคัญที่ผมเนี่ยใช้ไต่ rank โดยไม่แพ้เลยนะครับ ตอนแรกคิดว่าอาจจะมีแตกบ้างนะ แต่ว่าดวงดีนะครับไม่แตกเลย และในเกมเนี่ยผมเจอฝั่งตรงข้ามที่มั่นใจตัวเองมากๆ บอกเลยว่าในเกมเนี่ยโคตรเดือด EP นี้เนี่ยมันแน่นอนนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมขอบคุณที่ทุกคนเนี่ยสนับสนุนคอนเทนต์นี้ด้วยนะ ซึ่ง EP แรกเนี่ยผลตอบรับดีมากเลยนะครับ ยอดวิวเนี่ยเกือบ 100,000 เลย เพื่อนๆเนี่ยจะรู้เลยว่าการที่สมัคร ID ใหม่แล้วมาไต่ rank เนี่ยมันยากมากๆเลยนะ มันต้องใช้ฝีมือและความอดทนเยอะมากสำหรับผมเนี่ยแค่ไม่มี skin ก็ไม่มีแรงเล่นละ ถ้าใครไม่อยากเหนื่อยอยากได้ ID ฮีโร่เยอะ rune ครบ ผมขอแนะนำนี่เลย อยู่ตอนนี้นะ ลดราคาเล่นง่ายนะครับ meta นะเออร์ลเนี่ยน่าซื้อนะครับเออร์ลน่าซื้อนะครับ ถ้า roam ก็ซื้อปลาหมึกก็ได้นะปลาหมึกโตโร่อะโตโร่เล่นได้ทุกเกมนะ แต่ว่าแบบเน้นพิ้วหรือว่าเน้นทำเกมไหนก็เทน แล้วแต่สไตล์ใครสไตล์มันนะหมึกมันก็รับตีนง่ายขึ้นบ้านง่ายอ่ะ ถ้าแบบเราสารติไปแล้วเพื่อนไม่ตีบ้านก็เท่านั้นนะเออร์ลนะครับผมถ้าได้ offlane เอาเออร์ลไปชนได้ทุกตัวนะ ชนได้ทุกตัวเลยอะ rank เนี้ยผมบอกเลย แพนด้านี่ตก meta ไปนิดนึง ไอริไม่แนะนำเลยนะครับ เกิดยากต้องหาเงินเก่งมากๆ เฉพาะ main mage แค่นี้พอนะนาตาย่าคิกซี่เนี่ยพอละอ่ะเดี๋ยวไป offlane ให้เดี๋ยววิจัยเออร์ลให้เลยนะครับ เดี๋ยวเล่นเออร์ลให้ดูเลยนะ ว่ามันเก่งยังไงอ่ะเดี๋ยวไม่เชื่อพี่นะ อันนี้คือเขาวัดจากการแข่งขัน AAC ล่าสุดนะ rank S ได้ก็อัตราการแบนกับการหยิบอะสูงนะครับ หรือว่าอัตราชนะเนี่ยมากกว่า 60%นะ ถ้าแบบไอ้3ตัวนี้มันโดนแบนส่วนใหญ่เออร์ลนี่มีบทบาทเยอะเว้ย ตัวแรกของ rank A ไอ้3ตัวนี้ใช้ไปแล้วอ่ะหรือว่าโดนแบนไปแล้วอ่ะเออร์ลจะโดนหยิบมากที่สุดนะครับ แล้วตัวมันเล่นง่ายด้วยที่ผมแนะนำนะ เน้น skill 2นะ skill ยก ไม่มีอะไรมากไม่มีอะไรมากนะครับผมตีให้ติด stack เหลืองนะครับ มี5 stack ใช่ไหมนี่วัดเลยถ้าอุ้ยถ้าอันเลนนี่วัดง่ายเลยนะครับ เราดูดเลือดแรงกว่า ยิ่งตียิ่งลด cooldown skill นะ อันนี้อย่าลืมนะ เฮ้ยทำไม skill 2พี่เมฆมาเร็วจัง เมื่อกี้เพิ่งใช้ไป10 วินะแล้วพี่ตีเรื่อยๆนะ เห็นไหม4 วิ2 วิ1 วิมาละเห็นไหม นี่แหละสิ่งที่คนดูไม่รู้เว้ยมันยิ่งตีมันยิ่งลด cooldown skill เว้ยยิ่งเราตีอ่ะ skill 2มันยิ่งมาเร็ว เราไปเก็บ stack กับ creep มายกอันเลนโอ้โหแล้วมันหลบผิวฮะ ตัวนี้มันเชิงหนานะคนดู เอาว่ะได้วัดเชิงว่ะเฮ้ย มาดิ มาดิ มาดิแล้วกูเวล4ไง น้อง แล้วกูเวล4ไงน้องเออ ดูดิแล้ว skill อย่างไกลอ่ะคนดู skill ไกลมากอ่ะ skill ไกลมาก มียกแก มาดิ เฮ้ยโอ้โหแม็กเกินแม็กเกินโห ไปไหนวะนะ4 นาทีนะป้อมแตกนะ มาดิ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  มาดิ เฮ้ยโอ้โห มาดิ ไม่ถึงอ่ะ กี้วง SQ ไม่ถึงนะ เฮ้ยโอ้โหอะไรวะมันผิวเหรอ ไม่มันหลบหมดเลยวะ เฮ้ย เตี้ย เอ้ย โอ้โห สตันนานจังอ่ะโอ้สตันโคตรนานเลยเคน เฮ้ยโอ้โหมันซอยป้อมกลางเรา เจอแน่ มาดิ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  ปลาไหลตกมัน โคตรแรง ลาก่อนอลิส นี่แหละตัวบั๊ก ชายโสดผู้โดดเดี่ยว เขาทำแบบนั้นทำไมเหรอครับ มันแล้วแต่แบบมันมีพวกแบบทำไอดีปั้นไอดีขายอะ ไอดีวินร้อยอะแต่ไอพี่พวกที่พี่เกลียดที่สุดเลยก็คือ เล่นอยู่แรงนี้แรงเดียวไม่ไปไหนอะ เคยเห็นปะแรงบอลวินร้อยอะ คือจะว่าพี่เสมอก็ได้นะแต่พี่แบบมาครั้งเดียวไง มาเล่นขึ้นแรงตัวเองให้ดูว่าเล่นจากแรงเนี้ยมันทำได้ พี่ไม่ได้แบบว่า จะเล่นอยู่แรงนี้ตลอดอะ
An enemy has been defeated. Enemy double kill. Bloodbath. Double kill. Triple kill. Quad kill. Defeated. Victory.
แข็งแกร่ง อันนี้เจอแบบแรงทั่วไปนะครับแต่ว่าเขาเดินเกมดีนะเขาเดินเกมดีนะเมจตัวไหนเหมาะสำหรับไต่แรงล่ะครับมา วัดกัน ไอ้ไง
Onslaught.
นี่ผมดันยาวเลยนะเนี่ย ป้อมแสงไอ้ป้อมสองแสงง่ายจัดเลย ไม่เอาทิ้งเงาตรงเนี้ยตายนะทิ้งเงาตรงเนี้ย ไม่ลองหน่อยเหรอสองคนนะ เออต้องลองหน่อยดิวต้องสองคนอ่ะ ใช่ปะ อยู่ตั้งสองคนแล้วต้องลองหน่อย ลองได้ก็บ้า เงินนำขนาดนี้ มุมนี้ได้ฟรีมุมนี้ได้ฟรีจัดมุมนี้ฟรีจัด ฟรีจัด esport สวย แล้วกูยัดกูแม็ก ยังไง ยังไง ช็อตนี้ผมจะแม็ก เซนเทียกดมากับแครี่วะเนี่ย ป่ากูไม่ใช่ป่ามึง อะไรวะเนี่ย มาแย่งหาพ่อ <laughs> อะไรอ่ะ ไอ้เหี้ย ด่ากูเหรอเอาดี ดีมึงด่ากูเหรอเซนเทียเฮ้ย โ
Shut down.
ลอยขึ้นฟ้าเลย อะไรอ่ะอะไรผมโดนด่า ไม่ไหวละ
Enemy ultimate.
ด่าคืนแม่งเลย เอาดิ
An enemy has been
เฮ้ยปลาไหลตกมัน
An
เอามาเลยปลาไหลตกมัน
been defeated. Shut down.
มา เฮ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะ มาดิ มาดิกลัวที่ไหนอ่ะ มาดิ มาดิ ตายซะอ้วน
An enemy has been defeated.
นี่เรียบร้อย มันพิมพ์คำว่าพอได้ยังไงวะ
Dragon has been defeated.
ร้อยดิอย่างนี้ เรียบร้อยดิอย่างนี้โอ้ยโคตรแรง อุ้ยจับสวยจัดเลย
Enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
โคตรแรงอ่ะ มาดิ
Double
แพ้แน่อีอ้วน มันด่าพ่อผมก่อนนะ เซนเทีย นาคอสพลังแฝงนี้ ได้กลิ่นได้กลิ่นเอาตรงฮีโร่เขาโกงอยู่นะ
Are on the red team.
I can turn
Out of nowhere! You have defeated an enemy.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Double kill. An ally has been defeated. No escape!
ถอย
Whirling flame! Triple kill! Shut down!
โอ้ยคำนวณ damage พลาดว่ะแบบไม่ตายอ่ะเฮ้ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
สามแล้วแตกนะมึงคิดดี
No escape! You have defeated
ๆแตกเดียวก็ตายละ
Stand down! Dragon has been defeated. An ally has been defeated. Ultimate! Double kill!
ยอด
Your team has destroyed. No escape!
Oh.
ตอนมันเกิดเหมือนฟาร์มไวมากนะบัตเตอร์ไฟแบบสามหลุมแป๊บเดียวอ่ะ
Out of nowhere!
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
No escape! No escape! No escape!
The target is close.
Slayer has been defeated.
Dominating. You had no Double kill. Triple kill. Legendary. Double kill. Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower. No escape! Legendary! Out of nowhere! Out of nowhere! Double kill! Whirling flame!
Dragon and Slayer have evolved.
An enemy has been defeated. No escape!
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
Legendary! Double kill!
น่าจะต้องรอดาบฟ้านะ ถึงจะไฟอีกรอบหนึ่งได้อะ
An ally has been Ultimate! No onslaught! Double kill! An enemy has been defeated.
เว้ยตีมาเร็วจังอะ ถอยไปไหนแล้วจบบ้าน
Destroyed a tower.
ถอยถอยนั่นแหละ
Legendary!
สวยสวยสวย เอาใจช่วยคอนเทนต์นี้ขอบคุณครับ เฮ้ย สองดาบ สองดาบจะมาสู้แขนพันปีได้ไง นี่ รู้ไหมแขนนี้มันต้องฝึกวิชานี้ยังไงเหรอ เออ รู้ไว้ด้วย กว่าจะได้แขนนี้มาเนี่ย กูท่องไปหลายเว็บแล้ว ชายโสดผู้โดดเดี่ยว เจ้าอยากปะทะกับข้าอย่างนั้นหรือ อันเล่น เข้ามาเลย
An enemy has been defeated.
มาดิ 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 สองดาบเหรอ สองดาบหรือจะสู้ดาบเดียว ฟิกก่อนฟิกก่อน เฮ้ยลุมหมอลุมหมอ ลุมหมอ ผมก็มีเพื่อนนะเว้ย ลุมหมอ ลุมหมอ ลุมหมอ
Been defeated.
ก็มาดิ เว็บนี้ยังไง อันติไม่มี อันติไม่เกี่ยวใส่เดียวได้หมด มาเว้ย เอาไหม เอาเปล่าเอาเปล่ากว่าจะได้แขนนี้มาเนี่ย ฉันท่องไปหลายเว็บแล้ว มาดิ มา มาสิ มาเลย มาเลย มาสิโอ้ครึ่งหลอด ทุบเดียวพอมั้งเนี่ย เออ เออเอ้ยเอ้ยเอ้ย ดึงไว้ดึงไว้มา โอ้ดูดเลือดโคตรแรงอ่ะคนดู เอ้ยใครมันจะเอาลงคนนี้ เอ้ยอุ้ยลาดไม่ทันโอ๊ะ ทุบไม่ทันโทษทีโทษทีโทษที เออ ตายวะ ฮึบเบ้อ ไอ้มือมันยาวจังอ่ะ
Destroyed a tower. An enemy has
อ่ะได้ อ่ะได้ก็มาดิครับ กลัวจังเลยเฮ้ยทำไมมากดสติกเกอร์มันรู้ได้ไงว่าผมจะพูดคำนี้วะ ดึงแม่นจังวะ ไม่ยอมนะอย่างนี้ ไม่ยอมนะ เออ เอาว่าสะใจว่า กลัวจังเลย กลัวจังเลยกลัวจังเลย อันนี้อาญามา อาญามาขี่มา อาญามาขี่สวย สวยอาญาสวยสวยครับอาญาสวยสวยครับสวยครับอาญาสวยครับ สวยครับอาญาอ้วน สวยครับสวยครับโอ้โหมีกดฮิวอ่ะ เอาเรื่องจัดเอาเรื่องจัด ลมที่จริงใจ เฮ้ยเดินนี้เดินนี้ตายนะติ๊กแซกนะแซกนะ แซกนะ ติ๊กแซกนะฮะ สวย ไหวนะ ไหวอยู่นะ ไหวอยู่นะอาญาไปกัน ไปกันยาวๆไปกันยาวๆเออ เฮ้ยสวยทีนึง โอ้ไม่ตายว่ะ เฮ้ย มุมนี้ให้จ่ายฟรี มาเรียงตัวมาเลยมา เรียงตัวมาเลยมา เรียงตัวมาเลยมา เรียงตัวมา ไหวก็เรียงตัวมา มาคีล่า อ้วน โดนแน่ไอ้อ้วน ดึงเลยดึงเลยสวย ดึงขีไปดิ ดึงขีไปดิ มา ข้านี่แหละ คือราชาแวนโนหนึ่ง เออ ขอในเหอะขอในเหอะแล้วไม่ตีบ้านเราเออ ผมผ่านไดมอนด์ยากมากนี่ดูพี่เลยเดี๋ยวจะผ่านแบบชิวๆให้ดู สองตัวไม่น่าไหววะ แต่ถ้าสแต็กเต็มอ่ะไม่แน่
You have defeated an enemy. Double kill. Triple kill.
อย่ายุ่งอย่ายุ่งสะดุ้งนะ
Ultimate.
ถ้ายุ่งนี่สะดุ้งนะ เฮ้ยหลบหมด
Overwhelming fury! You have defeated an enemy. Double kill. Enemy onslaught.
เฮ้ยผมหลบอันติวันเดอร์เฉยเลยเคนาตาย่าอยู่ล่าง
An ally has been defeated.
นี่อยู่ขนมก็เลยแบบ อยากกินนะครับพักมือบ้างนะรอเกิดแป๊บเดียวนะ5 วิได้ชิ้นหนึ่ง อร่อยมากเลยอันนี้ผมตั้งใจนะเพราะว่าผมอะแกะขนมไว้นะครับไม่งั้นอะเดี๋ยวมันโดนแอร์มันจะชื้นนะมันจะขึ้นรานะ
An ally has been defeated.
เดี๋ยวคนดูว่าแบบเอ้ยโฟร์เยสโยนปะวะ อะไรอย่างงี้คือแบบ
Double kill.
เดี๋ยวขนมมันแบบว่า หายกรอบนะ คนดูเข้าใจด้วยนะ นาตาย่าเสีย flicker เฮ้ย
Shut down.
ซิกแซก นี่โคตรหล่อคือแบบว่าแบบเราเดาวิถีกระสุนไว้แล้วอะนะ หลบแบบดิจิตอล หลบสวยมาก
Tower has been destroyed.
มา สับสามสยองกึ๋ม ยังไง สับอีกทีนึง มา นี่เอาว่า เอาหน่อยเว้ยทำให้หมดแล้วเอาหน่อยเว้ย ไม่ไหวก็พักผ่อนนะพี่ก็แบบไม่ค่อยไหวละ
An enemy has been defeated. Double kill. You have defeated an enemy. Double kill.
เป็นมวยนะเว้ยเป็นมวยนะเว้ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ขยันลุมจริงนะเอาแน่นอน เกมเล่นกัน5 คนน้อง
ต้องการกำลังเสริม
นี่ไง1-1มันก็แพ้ไง นี่ลุมนะเว้ยแพ้เองนะเว้ย นี่มึงแพ้เองนะ
ป้อมเลนมังกร
Onslaught. Double kill. An enemy has been defeated.
เฮ้ย
ของเราถูกโจมตี
เฮ้ยมันวาร์ปแอคเลยเมื่อกี้เอามัน เฮ้ยไม่ได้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  ไม่ได้เดี๋ยวตายกูว่าแล้วไง
Been defeated. Enemy double kill.
กูว่าแล้วไงเฮีย
You have defied has been defeated. Your tower has been destroyed. Your team has destroyed a tower. Your tower has been destroyed.
กูจะจบบ้านด้วย
Enemy has been defeated. Enemy ultimate. An ally has been defeated. You have defeated an enemy. Double kill. Triple kill.
อีกตัวมันอยู่ไหนวะ มันด่าอะไรกันมันด่าอะไรกูเล่า มึงเข้ากูไม่ตายเองก็มาด่ากูไอ้บ้า ไอ้อ้วน เฮ้ย ไอ้ไบรอนอ้วน เข้ากูไม่ตายเองมาด่ากูทำไมเรา31นะ31นะอันนี้31นะ
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated. Double kill. An enemy has been defeated. Double kill.
โนอี้จาส่งค่าเลี้ยงดูโฟเยส500 บาท สู้สู้ครับหมูอ้วน
ขอบคุณน้องเนยครับผม เนี่ย ไม่รู้ว่าน้องเนยอยู่นะ แบบแค่บ่นไปอ่ะ มาเลยอ่ะ เอ้ยแบบ FC ผมจริงว่ะน้องเนยอ่ะ น่ารักเกินไปเปล่า
Your team has destroyed a tower. Ultimate. Double kill.
โหดเกิน
Triple kill. An enemy has been defeated. Double kill.
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
เอาอะไรสักหน่อยเว้ย ไม่ต้องเยอะก็ได้เอาแบบหน่อยนึงก็ยังดีอ่ะ หน่อยเดียวพออ่ะ
Enemy ultimate. You have defeated an enemy. An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower. Your team has
ถอย
โอ้ย เออเล่นไปไปเล่นเล่นเล่นไปเลยไป เออ 36 เกมรวดนะครับผม วันนี้ challenge ของเราสำเร็จแล้วนะ นี่นะ challenge ขึ้น Diamond ของวันนี้สำเร็จแล้วนะครับผมมาดูกันว่า EP ต่อไปเนี่ย ขึ้น rank Commander ผมคิดว่าอาจจะแตกเกม 2 เกมนะ แต่ว่าวันนี้ไม่แตกเลยนะครับ ก็ถือว่าโชคดีไปนะ โชคดีไปนะ แต่ว่าแล้วก็ใช้เพชรแลกตัวละครได้นะ เข้ามาที่ร้านค้าเห็นไหม ตรงนี้นะ เข้ามาที่ item นะครับ ตรงนี้เห็นไหม จุดแดงๆอ่ะ นี่ ตรงนี้นะ สลับไปที่ร้านค้าเพชรนะครับผม ปั๊บ เราจะแลกได้ 3 ตัวนะ กิลเดอร์ กาลี แล้วก็มาเกงก้านะครับ แน่นอนนะผมเลือกมาเกงก้าเพราะมันตีป้อมได้ มาเกงก้านี่มันตีป้อมได้อยู่ เล่นได้เรื่อยๆด้วย แต่จริงๆก็ใช้ไปเลยก็ได้นะ เพชรเราไม่ได้ใช้อยู่แล้วนี่ ใช่ปะตอนนี้ฮีโร่ก็มีประมาณนี้นะครับผมก็เพียงพอนะ แครี่ก็มี meta อยู่แล้วนะครับ แครี่ก็ไวโอ สจวตแวนเหลือเฟือละ ออฟเลนนี่แพนด้า เออร์ลก็เหลือเฟือละ เมดนี่คิกซี่ ตาย่า มาเกงก้า วีล่า เตี่ยวเซียนก็เหลือเฟือแล้วนะครับ อย่างที่บอกไปก็คือผมจะเน้นฮีโร่ที่มันเล่นง่ายนะ เพื่อนๆดูแล้วเล่นตามได้จริงๆ หรือว่าจะให้ผมแบบเป็นลำเวเลสลำฟอร์เรนผมก็ลำได้นะ rank นี้นะครับ แต่ว่าให้เพื่อนๆดูแล้วแบบเล่นตามได้อะจะไม่เอาฮีโร่ที่มันเล่นยากนะครับ เอาฮีโร่ที่เล่นง่ายๆ ลิกเตอร์ก็เล่นได้แต่ว่าลิกเตอร์มันแพงนะ ออฟเลนนี่คือถูกๆก็จะเหลือไอรีอะไอรีไม่ค่อยน่าเล่นเรียวมะใช้ skill play สูงเรียวมะผม main นะ แต่ผมไม่สอนเพราะว่าถ้าจะเล่นได้แบบผมอะฝึกนานนะครับ แล้วก็ภาระทีมง่ายๆโกงๆอย่างเออร์ลองเงี้ย meta ด้วย อันนี้ก็เป็นข้อมูลสำหรับมือใหม่เหมือนกันนะครับผมเข้ามาหน้า rank ปกติเลย แล้วก็ด้านบนเขียนว่าสนามรบนะครับ เข้าไปเลย ดูไม่รู้เรื่องหรอกอันเนี้ยผมยังไม่รู้เรื่องเลยข้าม อันนี้ก็ตำแหน่งเลนนะครับ basic อยู่ละข้าม อันเนี้ย สำคัญสำคัญอันนี้สำคัญนะครับ ช่วงเวลานะ 2 นาทีนะ object จะเกิด object จะมี 2 อย่างก็คือ Dark Slayer กับมังกรนะ เรียกง่ายๆว่ามังกร ช่วงต้นเกมมังกรจะ buff damage Dark Slayer มีข้อเสียก็คือถ้าแบบมันปล่อย vanguard ไอ้ creep ตัวม่วงๆอ่ะพอมันปล่อย vanguard ปุ๊บบางทีเรากลับเลนไม่ทัน vanguard มันเคลียร์ creep เราหมดก่อน อาจจะโดนแบบกัก wave ได้นะตรงนี้แนะนำไม่เอามังกรนะ แต่ถ้ามันโซนไม่ได้จริงๆแบบฝั่งเขาแบบตัวต้นเกมเยอะเรา move ไปเอา Dark Slayer ก็ได้ ดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะครับไอช่วง 4 นาทีนะ ก็อันนี้timing ปกติละ การป่าหายแล้วก็ Dark กับมังกรจะเกิดอีกรอบหนึ่งนะครับ ช่วงประมาณ 6 นาทีนี่แหละ ช่วง 8 นาทีเนี่ยสำคัญนะครับ เพราะว่าจะเน้นไปที่ Dark Slayer ละมันจะเป็น Dark Slayer ที่ปล่อยล้างเลนได้ เลือกปล่อยล้างเลนได้นะครับ ซึ่งการที่เลือกปล่อยล้างเลนได้เนี่ย มันทำให้เราแบบทำเกมรุกได้ แล้วก็ creep มันเคลียร์ยาก vanguard จะถึกขึ้น ตรง 8 นาทีเนี่ยเขาจะเน้นไปที่ Dark Slayer นะ แล้วก็ช่วงก่อน God จะเกิด 15 นาที God เกิดเนี่ย ก็จะมี Dark Slayer อีกที่ปล่อยล้างเลนได้อีกนะครับ ช่วง 12 นาทีก็จะมีอีกชุดหนึ่งนะครับ ก็เลือกโซนเอาได้อีก แล้วก็ สำคัญเลย 15 นาทีนะ ช่วง 14:30 เนี่ยห้ามตาย ถ้าตายปุ๊บกำลังคนน้อยกว่า อีกฝั่งเนี่ยเขาจะเปิดก๊อตทันที การเสียก๊อตนี่โอกาสโดนจบบ้านมีมาก รอแพ้เลยอะถ้าแรงนี้นะ ถ้าแบบแรงสูงขึ้นเขาจะการเก่ง ตรงนี้นะครับผมอ่ะสอน ROV ฉบับมือใหม่นะ เข้ามาที่หน้ากิจกรรมนะครับอยู่อันแรกเลยนะ กดเลยปัก เนี่ยเห็นไหมแลกรางวัลเนี่ยเดี๋ยวไปแลกรางวัลกันโอ้ได้รูน 5,000 เลยนะ ถ้าแลกได้เนี่ยมาเอาตรงนี้คุ้มกว่านะเนี่ยก็คือบนหัวพี่นี่แหละนะครับตาอัญเชิญรูนเลเวล30 รูนเลเวล3อ่ะมันใช้ชิ้นส่วนรูนเยอะมาก น้องๆกัดฟันเอาตาอัญเชิญเลยนะครับผมได้เลเวล3 30 ก้อนนะครับก็คือแบบโอ้เยอะอะแลกเอา 5,000 ไม่คุ้มแน่ ถ้าชิ้นส่วน 5,000 น่าจะได้ชิ้นเดียว แต่ถ้ากัดฟันเอาอันเนี้ยคุ้มตอนนี้ผมตอบคำถามเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะมีคำถามทั่วไปสำหรับ mage assassin แล้วก็ fighter อะไรพวกนี้นะคำถามเกี่ยวกับ rune กับคูปองนะครับ เรามาแลกนี่เลยนะ ตาอัญเชิญ rune นะครับ 30 ชิ้น ปั๊บแลกมาแล้วเรียบร้อยนะครับผมอยู่ในกล่องข้อความนะครับ เข้ามาที่กล่องข้อความก่อนนะครับจะอยู่ในกล่องข้อความนะ กดรับเสร็จปุ๊บตาอัญเชิญ rune เลเวล3 1เซตนะครับผม เปิดปั๊บ เขาจะให้เราเลือกนะว่าเราจะเอา rune อะไรนะครับ เป็นไงกันบ้างครับกับคอนเทนต์สมัคร ID ใหม่โซโล่ 100% ไป Supreme EP ที่ 2 ก็เป็น EP ที่สอนแนวทางไปเยอะอยู่นะ ใครที่ยังตั้งค่าไม่เป็นหรือว่าเซตตั้งค่าไม่เป็นเนี่ย ให้ย้อนกลับไปดู EP แรกนะครับ จะได้รู้ว่าเราตกหล่นอะไรบ้างนะ ไม่ค่อยอยากให้เลื่อนผ่านเท่าไหร่เลยนะครับ เพราะว่าระหว่างการเดินเกมเนี่ยมันสำคัญมากนะ อยากให้ดูตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับ แล้วก็มาวิเคราะห์แล้วก็ปรับใช้ในสไตล์ตัวเองนะ ใครที่ชอบและอยากให้มี EP 3 เนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ เจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ
Your team has destroyed a tower.